ภัยที่สำคัญที่สุดอันดับหนึ่งก็คือภัยที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม
ภาวะโลกร้อนนี่เป็นเรื่องระยะยาวนะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะทั่วโลกนะฮะก็ จะควบคุมอุณหภูมิของโลกไม่ให้เกิน 2 องศา แต่ประเทศที่เขาอยู่เป็นเกาะ นะฮะประเทศที่อยู่ชายทะเลเนี่ยเขาอยากได้ 1.5 เพราะ 2 องศานี่ก็ไม่ได้แล้ว อุณหภูมิต่างกันระหว่าง 1.5 กับ 2 องศานี่ผลกระทบมากมาย
ประเทศไทยประเทศหนึ่งที่ถูกประเมินว่าเปราะบางมาก นะเราเห็นว่าทำไม 10 ปีหลังเนี่ยนะ ตั้งแต่น้ำท่วมใหญ่เนี่ย254เนี่ยเราเจอแล้งนะเดี๋ยวเราเจอท่วมแล้งท่วมแล้งท่วมบางทีที่เดียวกันเลยปีที่แล้วเจอแล้งปีนี้เจอท่วม ผมคิดว่า10 ปีหลังมาเนี่ยนะผลกระทบมันชัดเจนมากนะครับ เอาเราเริ่มตั้งแต่อย่างปี54เนี่ยนะเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เนี่ยก็ตามนะเห็นไหม ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณฝนเนี่ยประเทศไทยเนี่ย ตกโดยเฉลี่ยนะประเทศไทยเนี่ยก็ประมาณ 1,200 นะกว่าๆบวกลบนะ แต่ในปีนั้นนะตกมา 1,600 นะเริ่มต้นแล้วเห็นไหมนั่นแสดงเห็นว่า พูดง่ายสภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลง แบบพูดง่ายสุดขั้วก็ได้นะการตกมามากกว่า 40% นั่นหมายความว่ามันแรงมาก นะเพราะฉะนั้น ถามว่าโอกาสอย่างนี้มีอีกไหมแน่นอนมันต้องเกิดนะเหตุการณ์น้ำท่วมแบบปี54ต้องเกิดอีกแน่แล้วจะแรงกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า เรายังไม่หยุดกิจกรรมในเรื่องพวกนี้เพราะว่าโลกมันร้อนขึ้นเรื่อยๆไม่ได้หยุด ถ้าประเทศไทยเนี่ย จะช่วยกันให้อุณหภูมิของเฉพาะเมืองไทยเนี่ยต่ำลงมันทำได้ เราก็ต้องทำสิอีกหน่อยเราก็ต้องกำหนดว่า ใครจะสร้างเป็นป่าคอนกรีตเนี่ยนะขอให้ป่าคอนกรีตสีเขียวได้ไหม
การปลูกต้นไม้ก็ถือว่าเป็นคำตอบหนึ่งนะฮะ ลด การปล่อยก๊าซเรือนกระจก ต้นไม้ก็เป็นแหล่งที่จะดูดซับก๊าซเรือนกระจกนะครับ ในขณะเดียวกันสิ่งที่ลดก็ต้องลดด้วยพลังงานอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนจากพลังงานที่ใช้น้ำมันใช้ก๊าซธรรมชาติใช้ถ่านหิน ไปเป็นพลังงานสะอาด
ถ้าเรายังไม่จะแก้ไขเนี่ย นะอนาคตเนี่ย50 ปีเนี่ยอย่าลืมนะกรุงเทพเนี่ยมีพื้นที่ประมาณ เฉลี่ยพื้นที่กรุงเทพนะ 0.5 ถึง 1.5 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง นะ ถ้าอีก 50 ปีเมื่อกี้ผมบอกแล้วเพิ่มขึ้นมาอีก1 เมตร มันท่วมกรุงเทพแล้วอนาคตหน้าเนี่ย พวกเราทั้งหลายมันจะอยู่ใต้น้ำกันเพราะว่ามันหลีกหนีไม่พ้นหรอกกรุงเทพอะเพราะระดับมันอยู่อย่างนั้นมันเห็นชัด
เรารู้ว่ามันจะเกิดเราจะปรับตัวอยู่กับมันได้ยังไง โรคต่างๆ เราอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ว่าโรคไหนจะมาเหมือนกับที่เราประสบโควิด ปัจจุบันนี่นะฮะซึ่งทุกคนไม่คิดหรอกนะฮะโรคอะไรที่จะกลับมาถ้าอุณหภูมิของโลกเปลี่ยนไป
มันเหมือนกับโรคป่วย นะเขาใช้คำว่าโรคป่วยได้เลยแต่นี้พอโรคป่วยปั๊บมันก็ทำให้คนป่วย สังคมป่วยสิ่งแวดล้อมป่วยนะจะตามมาถ้าเราไม่จัดการตัวเราเอง